สิวที่ขึ้นอ่ะก็จะชอบขึ้นบริเวณเนี่ยตรงบริเวณคางตรงเนี้ย เห็นไหมตรงเนี้ยคางแล้วก็แบบ รอบๆปากชอบขึ้นนะคะแล้วก็จะมีบริเวณตรงแก้มบ้างแล้วก็ตรงนี้สำหรับกิฟเองนะเป็น item อะที่ต้องมีติดบ้านอะคือมันเหมือนแบบขาดเธอแล้วขาดใจอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งเจลแต้มสิวตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องแต้มสิวนะคือสามารถทาได้ทั่วหน้าเลยนะคะตามที่แบบข้างซองเขาเคลมมากิฟก็ลองทาแล้วไม่เป็นไรทาได้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ GiB KaZip อีกเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะไม่ได้อยู่ในช่วงของ D7 แต่ว่าของที่จะรีวิวเนี้ยมีอยู่ในเซเว่นด้วย ซึ่งคลิปนี้นะคะเราก็คงอยู่กับเรื่องสิวๆนะคะเพราะส่วนตัวกิฟเองอะ เป็นสิวบ่อยนะคะจะเป็นสิวในช่วงที่ก่อนมีประจำเดือนอันนี้คือจะขึ้นเยอะเลยหรือบางทีอะแต่งหน้าแล้วแบบล้างหน้าไม่สะอาดก็ขึ้นด้วยนะคะสิวที่ขึ้นอะก็จะชอบขึ้นบริเวณเนี่ยตรงบริเวณคางตรงเนี้ย เห็นไหมตรงเนี้ยคางแล้วก็แบบรอบๆปากชอบขึ้นนะคะแล้วก็จะมีบริเวณตรงแก้มบ้างแล้วก็ตรงนี้ แต่แบบหน้าพงหน้าผากอะไรอย่างเงี้ยแบบนานๆจะขึ้นสักทีหนึ่งอะค่ะแต่ว่ามันก็จะมีนะพอลูบๆไปมันก็จะแบบมีแบบเป็นเม็ดเล็กๆๆๆอยู่นะแบบเป็นสิวแบบเม็ดเล็กๆอะค่ะซึ่งกิฟอะใช้ตัวนี้ก็คือเจลแต้มสิวนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ เขาเรียกว่าแบบ สำหรับกิฟเองนะเป็น item อะที่ต้องมีติดบ้านอะคือมันเหมือนแบบขาดเธอแล้วขาดใจอะไรประมาณนี้ค่ะคือต้องมีติดบ้านไว้ตลอดนะคะเวลาเป็นสิวอะกิฟก็จะแบบใช้อะ เจลแต้มสิวตัวนี้คือแบบแต้ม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 แต่ถามว่ามันยุบเร็วไหมก็คือแบบตื่นมาเรายุบเลยไหมคือแบบมันไม่ขนาดนั้นนะแต่มันก็จะยุบตามกระบวนการทำงานของมันนะคะของสารสกัดที่อยู่ในนี้นะคะก็ช่วยได้ดีนะเพราะปกติเวลาเป็นสิวอะไรพวกนี้มันก็จะแบบทิ้งรอยหรืออะไรประมาณนี้เราก็จะยุบช้าแต่พอใช้เจลแต้มสิวตัวนี้คือรู้สึกว่ามันก็ยุบไวกว่าปกติแต่แบบไม่ได้ยุบแบบไวเวอร์วังอลังการขนาดนั้นนะคะแต่ว่าถ้าเป็นแบบสิวแบบที่มีหัวแบบจะแตกแล้วจะแตกแล้วแล้วแบบไปแต้มอ่ะ อันนั้นอะ หัวหลุด อยู่นะคะ ในเมื่อหยิบตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะคะกิฟก็ขอพูดถึงสารสกัดที่อยู่ในตัวนี้หน่อยนะคะซึ่งบอกตรงๆเลยว่า ข้อมูลที่ได้มานะคะได้มาจากการ <laughs> Search Google ค่ะ Search Google หาข้อมูลผลิตภัณฑ์มาฝากทุกคนค่ะ เจลแต้มสิว BK นะคะมีชื่อเต็มๆว่า BK Acne Clear Gel นะคะซึ่งสูตรนี้เขาสามารถทาได้ทั่วหน้าเลยนะเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวโดยเฉพาะเลยแหละด้วยเทคโนโลยี Encapsulate นะคะช่วยบำรุงผิวที่เป็นสิวก็คือเขาจะสามารถปลดปล่อยสารฟื้นบำรุงอย่างช้าๆตรงจุดแล้วก็ยาวนานมากขึ้นค่ะเพื่อประสิทธิภาพที่ดีนั่นเองแล้วก็มี neuropeptide นะคะที่จะช่วยฟื้นบำรุงผิวอีกตัวหนึ่งแล้วก็มี สารสกัดจากพืชทะเลมีไฮยาลูรอน ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ ไม่แห้งกร้าน แล้วก็มี zinc PCA นะคะ ซึ่งจะช่วยในการ balance แล้วก็ควบคุมความมันบนใบหน้าอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสารสกัดจากใบบัวบก ซึ่งจะช่วยทำให้ผิวของเราดูกระจ่างใส แล้วก็ริ้วรอยดูจางลงค่ะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะว่ายังมีสารสกัดแล้วก็นวัตกรรมอะไรอีกหลายตัวเลยที่บอกตรงๆว่ากิฟอ่านไม่ออกนะคะว่ามันคืออะไรแต่ว่าเขาจัดหนักแล้วก็จัดเต็มมากๆ แล้วที่ชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์เจลแต้มสิวของ BK ตัวนี้เขามีแบบว่า Dermatological Tested อ่ะคืออะไร ตอนแรกก็งงเหมือนกันนะคะ ก็คือตัวนี้เขาผ่านการทดสอบการแพ้การระคายเคืองมาแล้ว แล้วก็ไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการแพ้การระคายเคืองทั้ง 5 ชนิดด้วยค่ะ พูดง่ายๆก็คือว่าสำหรับใครที่เป็นผิวบอบบางแพ้ง่ายอ่ะใช้อะไรก็แพ้นู่นนี่นั่น ถ้าใช้ตัวนี้โอกาสจะแพ้คือแบบน้อยมากเพราะว่าเขา test มาแล้วค่ะ เรามาดูในส่วนของเนื้อเจลกันบ้างดีกว่าค่ะ เนื้อเจลนะคะจะเป็นเนื้อสีขาวๆขุ่นๆนะคะ พอเกลี่ยไปแล้วเราจะรู้สึกแบบ ชุ่มชื้นเลยทันทีนะคะแล้วก็แห้งไวซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะซึ่งเจลแต้มสิวตัวนี้ไม่จำเป็นต้องแต้มสิวนะ คือสามารถทาได้ทั่วหน้าเลยนะคะ ตามที่แบบข้างซองเขาเคลมมากิฟก็ลองทาแล้วไม่เป็นไรทาได้นะคะ แล้วตัวนี้สามารถ ทาก่อนทารองพื้นได้สำหรับใครที่เป็นสิวนะ แล้วต้องแต่งหน้าก็สามารถทาเจลแต้มสิวก่อนแต่งหน้าได้นะคะ ซึ่งกิฟทำบ่อยเลย แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่แบบว่าหลายๆคนค่อนข้างกังวลส่วนตัวกิฟเองอะ เคยใช้เจลแต้มสิว แล้วเวลาทาจะรู้แบบสึกแสบคันยิบยิบอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าตัวนี้ BK คือไม่มีนะคะสำหรับใครที่กังวลใจเรื่องนี้ กลัวจะแสบกลัวจะคันนะคะ คือตรงนี้ไม่มีค่ะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจเจลแต้มสิวหลอดใหญ่แบบนี้นะคะ ขนาดจุ 14 ml นะคะ ใครที่แบบว่าเป็นสิวไม่เยอะมากนะคะ ก็ใช้ได้นานเลยสำหรับใครที่เป็นสิวเยอะหน่อยก็แต้มให้ทั่วเลยใช้ให้สะใจไปเลยนะคะ หลายคนบอกว่าในเซเว่นไม่เห็นมีแบบหลอดเลย ใช่ค่ะในเซเว่นไม่มีในเซเว่นจะมีแต่แบบซองนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะแบบนี้นะคะ หลอดใหญ่แบบนี้สามารถหาซื้อได้ที่วัตสันนะคะ ราคา 189 บาทค่ะ สำหรับใครที่เคยใช้เจลแต้มสิว BK แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะ หรือถ้าหากใครนะคะ อยากให้กิฟหยิบผลิตภัณฑ์ตัวไหนมารีวิวก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะสำหรับวันนี้กิฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก่อนจะจากกันเหมือนเดิมเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปว่าครั้งหน้ากิฟจะหยิบอะไรมากระซิบบอกสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย